นี่คือทีมงานของวัดรบานกระเพือที่มาท่องเที่ยวเออเอหนูพูดยั้งหันผูดยั้งหันผูนน้ตอดแถวนี้เขตยบบั้งหนี่ะแถวนี้เขตยัง้งแถวนี้ซีเนนมนเขตพุ่งเงินได้จังไดงแถวนี้พุ่เเงเงินเคยไปเยอะเลยอ๋อแม่หลับแถวนี้เออหนูเขตผู้ตอดนี่กำลังลงคอยเด้อ โอ้ขอยมันบกซุงๆนี่พี่น้องเอ้ยถ้าพี่น้องเีนนี่เป็นตาเป็นตาอยากไปแทะนี่อันนี้เป็นวิดีโอวิดีโอสุดเดียวที่บูมีผู้ใดเคยถ่ายมาก่อนมีแต่คนคนนี้แหละเคยถ่ายมาก่อนนี่เป็นตางามงามกับงามเติบพวกเขาพี่น้องเราโอ้ นี่ขึ้นคอยอ้าวนี่มาหอดแล้วมันเป็นกระตูกระเถียงน้อยๆของชาวบ้านเขาเป็นเจ้าของเอ่อเป็นเทียงของเจ้าของสวนนี่แหละ,ะครับบ้านนี้บัวยเขา เข่ากลองกะ็ะกินข่าเลยเด้ปากกว้างแทะตาเด้มาขันจ้องค่ะอ,อันนี้กําลังถ่ายพวกพี่น้องเขา ああ <S 2> <S 2> ค,คันจองอยมานี่ฝนมันตกอ้าวพอแล้วเนาะ